ซาร่า โฮเลอร์ เผยสาเหตุที่แท้จริง ทำเอาพิธีกรรายการตีท้ายครัวถึงกับตกใจ หลังมาเยี่ยมที่คอนโดของซาร่า เอ เอฟ โดยซาร่าเปิดเผยว่าที่ห้องแอร์เสียทั้งสองตัว เปิดได้ สามถึงสี่ ชั่วโมงก็ต้องปิดเพราะมีน้ำรั่ว เมื่อพิธีกรถามว่าทำไมไม่เปลี่ยน ซาร่าบอกว่าเวลาเปลี่ยนเรื่องมันเยอะวุ่นวาย และอยู่สภาพนี้มา เจ็ด ปีแล้ว รวมถึงสภาพที่นอนก็ทำพิธีกรร้องเสียงหลง ทางผู้จัดรายการดุ๊ก ภานุเดชจึงขอทำบ้านให้ใหม่ โดยบอกว่าอย่างน้อยที่สุดก็ต้องทำให้ดูลงตัวกว่านี้ ขณะที่มดดำ คชาภาบอกว่าหนูเป็นดารานะลูก และเสนอที่จะหาพรีเซนเตอร์ให้ตัวหนึ่งมาทำบ้าน ด้านซาร่าก็ซึ้งจนน้ำตาไหลและเผยว่าซาร่าก็มีงานแต่บ้านที่เชียงใหม่ยังเหลือตกแต่งภายในอีกเกือบสิบล้าน ซึ่งซาร่าอยากเก็บตังไว้ เพราะเคยมีประสบการณ์ไม่มีตังแล้วลำบากครั้งนี้ก็เลยจ่ายสดหมดเลยจะได้จบ เรื่องของตัวเองค่อยว่าทีหลังเพราะซาร่าอยู่ได้ไม่ซีเรียส ดุ๊ก ภานุเดชเผยว่าวันที่มาแล้วถามซาร่าว่าเอาตังไปไว้ไหนหมด ซาร่าบอกว่าเอาตังไปให้แม่ เอาไปดูแลแม่และสร้างบ้าน ด้านซาร่าเผยว่าตอนไปเมืองจีนเป็นโอกาสที่ดี ไม่ได้เสียดายเวลาเลย ส่งตังกลับมาให้ที่บ้าน พอกลับไทยเหมือนหายไปจากวงการนาน กลับมาก็ไม่มีงานเลย จึงหางานทำ พยายามทำทุกอย่าง รู้จักใครในวงการก็ไปของานเขา ไปอ่านข่าวสดบันเทิงตอน เจ็ดโมงเช้า ขี่มอเตอร์ไซค์ไป ซึ่งประมาณปีหนึ่งที่ไม่มีงานทำก็พยายามหา ได้ตังหลักร้อยก็เอา เรื่องบ้านเชียงใหม่ก็รื้อ มีน้ำท่วมอีกก็ขนของมาที่นี่หมด ซาร่ามีภาระที่ต้องดูแลหลายอย่าง อาจเป็นเพราะสิ่งที่ซาร่าทำให้ครอบครัว ส่งผลให้ได้งานเยอะขึ้นเรื่อยๆ ก็เก็บตังค์อย่างเดียวไม่ได้ใช้กลัวเหมือนวันที่ไม่มีตังค์อีก แล้วซาร่าต้องดูแลทุกคน ซึ่งเธอก็สารภาพว่าที่ยังไม่เปลี่ยนเป็นเพราะเรื่องเยอะ และวุ่นวาย บวกกับตอนนี้กำลังทุ่มเทสร้างบ้านให้แม่ในจังหวัดเชียงใหม่ หมดไปเกือบสิบล้านแล้ว ใช้ตังค์สดทั้งหมดเพราะไม่อยากเป็นภาระ เนื่องจากเคยมีประสบการณ์ไม่มีตังค์แล้วลำบาก จึงขอโฟกัสไปที่ตรงนั้นเป็นหลักก่อน เอาของตัวเองไว้ทีหลังได้ไม่เป็นไร จนงานนี้ทางรายการตีท้ายครัวนำโดยผู้จัดดุ๊ก ภานุเดช เลยขอยื่นมือเข้ามาช่วยปรับปรุงใหม่ให้ดูดีลงตัว เน้นความเรียบง่ายธรรมดาแต่น่าอยู่ขึ้น ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ